โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Legends นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นด่านของ Cooler นะครับเลเวลห้าสิบห้านะ เป็นด่านสุดท้ายและของด่านนี้นะพอเล่นเสร็จปุ๊บจะได้เพชรมาห้าร้อยเม็ดนะครับ เอาไปสะสมได้นะ <laughs> นั่นแหละ ก็เวลาเล่นผ่านจะได้เพชรมาห้าร้อยเม็ดนะครับ รวมกับ challenge อีกยี่สิบเอ็ดกว่าเม็ดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ซึ่งผมจะเล่นโดยใช้ทีมเอ่อบาดักนะครับ ผสมกับทีมว e ต้าแฟมิลี่นะ เอามา buff critical จากการเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วกันนะ ก็คือทั้งเนี่ยจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าได้ ก็เช่นเดียวกันกับเบจิต้าเหมือนกันนะครับ เป็นตัวคล้ายๆกันเลยนะ ก็มา buff combo กับบาดักที่มัน support ให้กับพวก critical เฮ้ย พวกไซย่าซูเปอร์ไซย่านะครับ support critical damage นะครับ จะทำให้ตี critical ได้แรงมากนะ buff บางอย่างก็คือ buff damage มหาศาลนั่นแหละ เออเรียกง่ายๆนะ buff ให้กับพวกซูเปอร์ไซย่าทั้งหลายแหล่นะครับ นั่นแหละ ก็อันนี้เป็นทีมที่ไม่ได้ใช้โบนัสเลยเลยนะครับ ใช้เป็นแค่ทีมแบบว่าตีแบบธรรมดาธรรมดานะ แต่ว่าด้วยความที่มันมี buff critical ของบาดักเนี่ยที่เป็นข้อดีข้อเด่นเลยของทีมไซย่าซูเปอร์ไซย่านะครับทำให้เราสามารถผ่านกันมาได้นะ ก็จะมาแนะนำกันเล่นสั้นๆแล้วกันว่าควรทำอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะ คือทีมของคุณเนี่ยต้องจัดตัว sup อ่า Z ability มาให้ดีนะ ก็คือ buff buff ทีมมาแหละนะ แนะนำให้จัดเป็นพวก strike attack นะ พวก damage การ์ดหมัดอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น เอ่อ เอ่อ ตัวอะไรอ่ะ อย่างเช่นเวจิต้าตัวสีม่วงนะครับ ที่มัน buff เอ ที เค ให้กับตัวสีม่วงนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาได้ประมาณ หก ดาว ไม่ก็ เจ็ด ดาวนะครับ จะ buff ให้กับทั้งได้นะ หรือไม่ก็พวกเป็นแบบ buff ให้กับพวกเวจิต้าแฟมิลี่ทั้งหลายแหละ เออ buff เอ ที เค Attack นะ buff Strike Attack นะ เอาเอาดีก็ไม่น่าไปเน้นพวกบาสหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่น่าไม่ไม่ต้องไปเน้นเลือดหรือว่าเน้นพลังป้องกันนะ เน้นไปทางการโจมตี Strike Attack ไปเลยนะ เพราะว่าทีมเรามันเน้นพวกการ์ดหมัดอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละก็แนะนำ buff ให้กับพวกเอ่อเอริต้าแฟมิลี่นะครับ buff พวกการ์ดหมัดเยอะๆไปเลยนะ ใส่ทีมแบบ support มานะครับ เยอะๆไปเลยนะ พวกการ์ดหมัดอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ไม่ต้องไป combo ไม่ต้องไปใช้ step นะครับ ไม่ต้องไปใช้ step พวกแบบ charge step หรือไม่ก็ side step อะไรทำนองนี้ ถ้ามันไม่จำเป็นนะครับ คือมันต้องจำเป็นจริงๆถึงจะใช้นะ ไม่ใช่ว่าจะใช้ทุกครั้งเวลาการโจมตีเลยก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเสียเวลาฟรีนะครับ เพราะว่าถ้าใครจะเล่นเอา challenge ด้วยเนี่ย มันจะเสียเวลาฟรีมากนะ แต่ถ้าว่าเล่นเอาผ่านเนี่ยมันผ่านอยู่แล้วนะครับ เออ มันเล่นได้ง่าย ผ่านอยู่แล้วง่ายๆเลยนะ แต่ถ้าเล่นเอา challenge เนี่ยยากนะครับ เพราะว่ามันทีมก็ไม่ได้ทีมโบนัสแต่เนาะ เออ แล้วมันต้องเล่นเอาเวลาอีกก็เลยยากไปหน่อย อันนี้ผมก็เล่นเอาเวลานะครับ ก็เลยต้องเล่นแบบพยายาม ไม่ต้องไปใช้ step อะไรมาก อยากใช้แบบ combo ให้มันทีเดียวทีเดียวไปเลยนะ ตีตีไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันต้องใช้จริงๆก็ต้องใช้นะ เพราะถ้าไม่ใช้ก็ตายนะ เพราะว่าบอทแม่งรู้มาก บอทมันสามารถ combo ทีเดียวเราตายได้เลยนะ บอทมัน combo แบบทีเดียวแล้วก็จุกได้เลย อย่างเช่นคูลเลอร์ตัวเนี้ย คูลเลอร์ตัวสีเขียวนะครับ ตีใส่ตัวสีฟ้า one hit ตายประมาณนั้นนะ แล้วก็อย่างที่สามนะครับควรให้สลับให้บาดักมา buff critical บ่อยๆนะก่อนจะ อาร์ อาร์ ทุกครั้งนะครับพยายามได้ buff critical ก่อนค่อย อาร์ อาร์ เพราะถ้า อาร์ ตอนไม่ได้มี buff เนี่ยมันจะเสียดายของฟรีเลยมันจะเป็นเสียดาย อาร์ อาร์ แบบฟรีๆแล้วมันจะตีไม่เข้าเลยนะครับพยายามให้พวกทั้งอะไรเงี้ยมา อาร์ อาร์ ใส่คูลเลอร์นะครับเอาพวกตัวชนะทางมา อาร์ อาร์ ใส่ตัวนั่นนะครับใส่อย่างเช่นทางก็ อาร์ อาร์ ใส่คูลเลอร์ส่วนฟิเซอร์ก็ใช้เบต้า อาร์ อาร์ ใส่นะครับประมาณนั้นนะใช้ตัวสีฟ้าก็ใส่ฟิเซอร์ตัวเขียวก็เอาทั้งไปใส่ตัวสีเขียวประมาณนั้นนะครับพยายามอย่าให้บาลักตายนะครับประมาณนั้นจะดีมากเลยนะก็โอเคประมาณนี้นะครับก็ไปดูคลิปเต็มหมดเลยกันอันนี้ผมก็กอมาซะเกือบจะชนะอยู่แล้วเนี่ย <laughs> พูดอยู่นั่นแหละนะผมอาจจะพูดไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะไปดูดีกว่านะไม่ต้องไปเสียเวลามากแล้วไป
Have you said your prayers? I'm gonna crush you! Are you all right? Don't make trouble!
Time to dole out some vengeance.
The real fight starts now! Prepare yourself! Go to hell! Take this! Ah! Everything perish! Go to hell!
Damn it!
You're done for! You're not getting away!
Out of my way! Yeah! I'm gonna take you down! Are you ready? The one dying today is you!
The ultimate in evolution.
Burn! Here!
Are you a pig? This is for everyone! Not in the way!
Go to hell! Everything! Take this!
Yeah!
Burn! You're not even in my league!